หลวงมันใส่ ตัดอะจ้ะ ถอนก็ได้
หัน พี่แอมโกหันหน้ามันมา
ถอนเอาจ้ะถอนเอาแล้วก็เอาอะไรงัดงัดออกใส่กรอบ
กินยาเพื่อผนัง
โอ้ยเรียนกับเป็นโรคพวกฉีดยาน่ะจ้ะ
ฉันหาตามมาเยอะเลย
จ้ะ
เจ้าที่เนี่ยในกระผลของยานั่นนี่ มันสดชื่นเลยอ่ะ
กินอะไรกินเนาะ
จะได้กินจะได้กินจะได้ฉีดแล้วส่งมาจะดูตรงไหน
ไม่สดชื่นอ่ะ
อยู่ตรงนี้
ตังเถอะ
ด้วยความเป็นหน่อย
เดี๋ยว
เออ
ถ้าเป็นหน่อยเนาะ
เออ
โอ้เดี๋ยว
วันนี้
ทำมา
มือไส้เดือน4ถุงนะคะ
ทำ
แอมผง5ช้อนค่ะ
คนโบราณ
ต่อ1ต้นนะคะวันนี้เป็นการนะคะดูแลนะคะรักษาต้นนะคะที่
ทำตรงนี้ทำตรง
โอ้ยกันยกหนังมาดูนะครับ
ไม่
ถ้ากันลวดน้ำจบเลย
ขาดสารอาหารดีกว่าต้นนี้ไม่ค่อยป่วยหรอกแต่ขาดสารอาหารค่ะ
ถ้าลวดน้ำก็จบ
เอาเลย
ทุกคนดูลำต้นนะ
ว้ายไม่ต้องห่วงหรอก
ต้นนี้ติดลูกแล้ว2ลูกด้วยนะคะ
นี่
สาม
จะตรงเนินเนินนี่นานี่พอดีเลย
3 ลูกค่ะ
อาจารย์ใส่ที่
ต้นนี้ถือว่าโอเคค่ะ
อากาศดีได้ตรงนี้นะ
จากสุขภาพของ
เนาะ
ลงมาเห็นในโทรทัศน์นี่ไหมฮักลาบเนาะ
ต้นเนาะ
ไม่ใช่ทุเรียนแถวเขา
แอมโกผงของเราค่ะ
มาดีไม่ค่อยถึง
ช่วย
จากทุเรียนแถวเขา
เจขนาดนั้นนะ
เออโอ้อะไรกัน
เองตอนปีน่ะเองที่มันต่ำ
ฮะ
นี่เอาดินมาใส่กันหลายเลยนี่นั่นเลยนั่นนะ
อันนี้มาใส่จะรถเนี่ย ต่ำขนาดไหนต่ำเท่าตรงนู่นไหมนุ่น
โนนแล้วเบาๆนี่เบาๆนั่นแหละ
ฮะ โอ้โหนี่ใส่ประมาณเกือบหลายรถเลยนี่
65 รถ
โอ้แสดงว่าเป็นดินลูกรังด้วยนี่
ดินดุละ
นี่เท่ากับปลูกทุเรียนไม่ใช่ดินแดงด้วยนี่
ดินแดงอยู่ใต้อยู่ลึกอะไรเนาะดินแดง
ต้นสูงได้ตัดรากตัดอัน
ฮะ
ได้ตัดรากคืออยู่
ใหม่ๆก็ไม่รู้เดี๋ยวฉีกทุนใส่เลยตายหาหมด
นี่โอ
กินมาถึงยัง
้ ตัดรากดอกเด็ก
ผิว
นี่ พุทธมาดู
ยุงกัดปุ๊บ
มันจะเป็นเหมือนของคุณบัวลอยนี่
จอบเลยนี่
กรอบที่มันจะสลัดใบเก่ามันติดไฟช็อตไง
เนี่ยเขากำลังจะสลัดใบเก่า
นี่ เนี่ย
เนี่ยเขาแตกอันใหม่แล้วเขาจะสลัดใบเก่าออก
โอ้นี่
นี่
เนี่ยกรอบเลยดู เห็นไหม
เขากำลังรักษาตัวอยู่
ที่แกเขย่าแล้วมันร่วงอ่ะ
แต่อันนี้ผิวเขาก็แตกข้างล่างอะนะ
เนี่ยกรอบเลยพวกนี้ ที่ของแกมันเขาฉีดแอมโกไปมันสลัดนี่หมดเลยทั้งต้นเลย
ไปเจอเชื้อรามา เอ๊ะก็เทใส่ปนกันหมดเลยผสมแล้วเอ๊ะโทรไปหาร้านค้าเขา โอ้ยคิดทีละอย่าง ใส่แล้วก็แล้วไปถึงการขีดเลยงานไปลองแมทแมทอีกแมทหนึ่งดังอีกปั๊บปั๊บปั๊บพอจะทุบถัง
โป๊ะเออโป๊ะเออแบบนี้
ว่ายิงจะนักโลกกูนี่มา ชัดไปแล้วเด้อก็นี่ก็3 วัน 4 วันไม่มาไงเปิดไม่เหตุตั้งนิดเลยมัดถ่าเด่น เอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ
โมโหเจ้าของเนี่ยมัน
เป้อ หักอยู่ว่ะ เอ้ยก็ชัดแล้วเคยอยู่ปึงไหมล่ะ
นั่นแหละ
บ้านนี้มาเปิดหยับจอยไม่ได้อย่างเลยเว้ยเทลาดกันไปใช่ที
นี่ลุงสังเกตไหมเนี่ยต้นเนี้ยกับต้นเนี้ยเห็นไหมต้นนี้เขาฉีดรอบสองแล้ว ดูยอดเขาแตกเนี่ยมาดูต้นเนี้ยยอดเขาแตกออกแต่ต้นนี้ยอดเขาไม่แตกออกนั่นน่ะ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวรอพอเวลาถ้าตัดลูกออกแล้วน่ะ ตัดลูกออกแล้วน่ะแล้วก็ตัดแต่งกิ่งอ่ะแล้วก็ค่อยบำรุงพักสัก2 อาทิตย์แล้วก็บำรุง ต้นเขาใหม่ทีนี้เขาก็แบบยอดเยิดใบเบยดอกออกมานี่แบบว่าสุดยอดเลยนู่นน่ะเห็นไหม เขายอดเขาแตกออกนู่นน่ะชุดปลายนู่นน่ะเห็นไหม ลุงมองเห็นไหม
เริ่มนั่นแหละ
ใช่เนี่ย
รักษา
เห็นไหมเนี่ย
ทำให้ ดีไม่ดีจะขายยาได้เลยเหรอ
เอาก็บอกให้ลุงสังเกตไงลุงต้องสังเกตเดี๋ยวจะหาว่าพวกหนูมา
อันนั้นเลยก็รู้แล้วก็เห็นแล้วมันดีแหละ ดีแล้วมันจะเห็นก็ตายนี่เลย
ใช่มาเดี๋
นั่นแหละของเองก็ต้องเห็นก็ตาดิ
ยวจะหาว่าพวกหนูมานี่อีกเนี่ยต้นนี้ฉีดไปรอบสองนะคะดูยอดแล้วต้นนี้ฉีดแค่รอบเดียวเนี่ยเห็นไหม เขาจะเป็นแบบเนี้ย แต่เขาตอนนี้เขามีลูกอยู่เนาะรอตัดลูกออกตัดลูกออกพัก2 อาทิตย์นะคะแล้วก็ตัดแต่งกิ่งแล้วก็บำรุงต้นได้เลยแล้วที่นี่
เกี่ยวแก่ยังดุน
ปีหน้าเจ้าจะได้กินทุเรียนแบบว่า ไม่ได้กินเฉยๆได้ขายด้วย
อันนี้ก็โรยผงด้วยไหม โรยเพิ่มไหม เพราะมันมีลูกเลย
เออ
นี่ต้องฉีดฮอร์โมนอีกไหม
แต่ยอดใหม่เยอะเลยต้นเนี้ย
ต้องฉีดฮอร์โมนดำไหมเนี่ย
ฉีด
ที่สองนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของทุเรียน
พอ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 
ดอกใหญ่